Problem 1.7b โจทย์ข้อใดคือคำตอบค่าดังต่อไปนี้ A 10กำลัง3ยกกำลังทั้งหมด ยกกำลัง3 B 10กำลังลบ2ทั้งหมดยกกำลัง4ข้อ C A กำลัง3ทั้งหมดยกกำลังลบ3กรณีที่เป็น 10ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง3เราจะนำเลขยกกำลังมาคูณกัน ข้อ A จะได้เท่ากับ 10กำลัง3คูณ3ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 10กำลัง9ข้อ B 10กำลังลบ2ทั้งหมดยกกำลัง4เราจะเอาเลขยกกำลังมาคูณกัน จะได้เท่ากับ 10กำลังลบ2คูณ4จะมีค่าเท่ากับ 10กำลัง8ข้อ C A กำลัง3ทั้งหมดยกกำลังลบ3จะมีค่าเท่ากับ A กำลัง3คูณด้วยกำลบ3 3คูณลบ3จะมีค่าเท่ากับ A ยกกำลังลบ9